เอาเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ผมลืมเปิดเพลงเสียงอันนี้เราอยู่กันในเกมที่เจ็ดทอยนี่แหละ สาม ดี เออ นี่มันเป็นเกมเสียงแบบเหมือนฟินๆอ่ะ เออ เมื่อกี้เริ่มไอ้นี่เปิดเสียง โอเค มาโป๊ะโป๊ะมามีหลายเกมอันมีหลายเครื่องเล่นโป๊ะนี่หลากหลายอันมาก ก็ถ้าใส่ถ้ามีหูฟังใส่ก็ปลดใส่ด้วย เออ ให้มันมีเสียงดังหน่อย เอ้ย อันนี้น่าเล่นน่าเล่นอันนี้ มาเลย โอ้ my god ดูหมื่นมากเลย เอาเฮ้ย เอ้ย เลื่อนยากฮะ นี่โป๊ะ ไปนี่ลงมานี่ เฮ้ยเอ้ยดันอ๋อเนี่ยมาไม่สดโอเค โอ้เสียงโคตรสนุกกรอบอะ ชึบชึบ เอ้ยเอาลงมาสิ ไม่ได้ฮะ ไอ้ไอ้เอาติดเอ้ยเออมันเอาขึ้นยากขึ้นลงยากมาก เอ้ยเอ้ยเอาดันไปทางนี้ก่อนโป๊ะดันลงเอาดันลงโอเคดันไปทางนู้นนู่น อ๋อถ้าต้องกดค้างนัก ไว้โป๊ะชิ้นที่หนึ่งปึ๊บ ซึ่งผมไม่เก่งเกมแบบนี้เลย โป๊ะโป๊ะเลื่อนขึ้นไป โป๊ะมานี่มานี่ เลื่อนอันนี้ลงอันนี้ลง นี่ไปนี่อันนี้ไปนี่โป๊ะอันนี้ขึ้น โอเคเอาเฮ้ย อยู่สิติดสิเออได้เอ้าเฮ้ย โอเคมันก็ค่อนข้างมึนอยู่นะ ชึบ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  ชึบชึบ เอาเฮ้ยดันสิเอ้ย เอา อ๋อเลขสิบสอง อืออือดันไป ฮึบขึ้นลงมาสิลงไป ไหนเลขสี่เอาอยู่นี่ฮึบฮึบ ฮึบเลขห้ามาสิเออเลขห้าเออ สี่มาอันนี้เจ็ดลงไปนี่ไปงี้อย่างงี้ห้าขึ้นไปอือ ห้าขึ้นไป อ๋อรู้แล้วแล้วจังนะดันอันนี้ลงมาก่อน ฮึบฮึบ ดันไปดันไปอยู่นี่โอเค เอาเอาอันนี้ขึ้นไปก่อน โป๊ะโป๊ะ โป๊ะโป๊ะโป๊ะ ลงลง โอเคไปโน่นไปโน่น มาลองเสี่ยงทายดูเผื่อมันจะได้ฮึบ ฮึบเอ้ยอือ ฮึบปึ๊บ ปึ๊บเลื่อนขึ้น ดันไปนู่นดันไปนู่นแล้วก็ดันลง เจ้าเล็กนี่ดันลงดันลงไปทางนู่นขึ้นป่า เออผมก็เล่นเก่งเหมือนกันนะเนี่ยหรือเปล่าวะ ฮึบเอ้ยลงมา อันนี้ด้วยลงไป อ่ะดูเหมือนไม่ได้อะ ผมเล่นแค่นี้ก่อนแล้วกันไอ้เจ้าเนี่ยเอ้ยอะไรอะปลาเหรอ โอ้แมว <laughs> ใครอยากดูแบบเต็มๆก็เนาะมาโหลดได้ โอ้โหโอ้โหอ่าฮะ โอ้เพลินเพลินมาก เพลินมากเดี๋ยวเสียงมันจะดังไปไหมเนี่ยในคลิปเสียงมันจะดังกว่าที่ผมได้ยินอะประมาณนี้โบ๊ะโบ๊ะโป๊ะปะเดะตะเดะ เตะโตโป๊ะ เวลกูดเลยอันนี้อะไรอะปากกา เอออันนี้หนึกอยู่มันมืออะ เดี๋ยวขอเพิ่มเสียงดังหน่อยอันนี้ เออเล่นอันนี้มันเพลินดีเว้ย ผมถนัดชอบ อืมอะไรเช็ดหน้าต่าง อ๋อถ้าไม่แตก ไออันนี้ไม่ดี เอาเล็บเป่า เอา เอาแล้วมันเอาออกไม่ได้หรือ มันเอาออกไม่ได้นี่ว่าขี้โกงนี่ว่า อะไร ไม่เข้าใจ บอกให้เนี่ยคือมันเอาลูกโป่งออกไม่ได้อะเสียดาย เช็ดกระจกอันเนี้ยเช็ดกระจกแน่นอน เอ้ยวิวสวย สวยสวยสวย โอเคแป๊บนึงนะ แป๊บแป๊บอ้าว ระบบถ่ายรูปผมหาย อ๋อเดี๋ยวค่อยมาถ่ายทีหลังก็ได้เออนี่ เป็นภาพที่โคตรสวยเลยอ้าว เฮ้ย คืออย่างอ้อนเปลี่ยนภาพไปเรื่อยๆเหรอ อ้าวเฮ้ยทำไมอันนี้ไม่เปลี่ยนอ่ะ หรือว่ามันไม่ได้เปลี่ยนอยู่แล้ว โอเคมันไม่ได้เปลี่ยน <laughs> เฮ้ยก็สวยอยู่นะภาพอ่ะ เอาไปอะไรดีดอกไม้เหรอคือ โอ้ มันมันมือเดียว <laughs> กดไปแล้วปุ๊บเก็บดอกเก็บทุกดอกเก็บดอก นี่เก็บดอกเก็บดอกเก็บดอก โอ้ แค่สามมันเองได้เก้าสิบดอกแล้ว ฮึมรวยนะเนี่ยเก็บดอกทุย เออมัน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 ติ้ว เฮ้ยเราสามารถทำอะไรได้ เออแปลกดีแปลกดี นี่ลูกโป่งได้ไง มันเหมือนไอ้นี่อะวะมันเหมือนไอ้จิงธนูอะอะไรอะ อ่ะสบายหู โอ้เพลินดีแฮะทุกคนดูดิโป๊ะ โป๊ะโป๊ะตึ๊ก มันเพลินเดียเออเพลินหูเพลินหู มีอะไรอีกดี มีอะไรอีกเอ่ย มีอะไรเอออันนี้เราเล่นไปแล้วใช่ไหมอ่านี่อย่างอย่าง มันได้จะ อยากมีแบบนี้บ้างอะ แต่ไม่ต้องมีหลายอันขนาดนี้อ่ะอันนี้มีอะไรทำอะไร เออไม่เข้าใจแต่อันนี้ลูกบอลเหรอ เออต้องเอาอย่างเงี้ยเนี่ยอยากมีบ้างสักอันสนุกดิมันจะได้เล่นมันมือ อ๋ออันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อ เป็นไอ้นี่ เนี่ยหมุนอันเดียวมันจะหมุนทุกอัน นี่เจ๋งเจ๋งเจ๋งอะไรอะไรเอ่ยมาลองดูซิอันนี้คือยืด ขอสักลูกสิ ขอบ้างขอสักขอแบบเนี้ยสักลูกว่ะอยากได้สักลูกดูดิทุกคน โอ้เสียงโคตร กรอบโคโคตรดีเสียงงานดีเดี๋ยวขอเพิ่มเสียงแป๊บนึงเดี๋ยวให้ฟัง โคตรดีเลยเสียงโอ้โห โคตรชอบเสียงดูกรอบๆอ่ะเอออันนี้อะไร อ๋อเป็นเสียงกด ก็ไม่น่า ก็ไม่ค่อยเจ๋งขนาดนั้น เออ อันนี้คือกินเยอะ เอ้า นึกว่าของกินอันนี้ เอ้ากดผิด อันนี้ผมนึกว่าของกิน ที่เจ๋งอะแต่ตอนแรกนึกว่าของกิน อ่าดีซิปซิป อันนี้ก็ฟิน อ๋อ โอเค ผมเข้าใจ นี่ถ้าเรารูดแรงเว้ย มันจะดังฟึก แต่ถ้าเรา รูดแบบเบาๆอะแบบช้าๆจะกู ข้างในไม่ได้เคยเล่นเยอะ เสียงก๊อบแก๊บมาก เสียงก๊อบแก๊บดีจัง เสียงก็ก๊อบ โอเคมีอันอื่นอีกไหมเอ่ยจานแตก ชีวิต ชีวิตจริงอย่าทำอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราแม่ด่า เดี๋ยวโดนด่า ถ้าทำอย่างเงี้ยจริง โดนด่าแน่ในชีวิตจริงเนี่ย ถ้าทำเนี่ย ไม่มีสไลด์ อือหือเสียงดีมาก อันนี้มันเหมือนผ้าเช็ดตัว เธอเหมือน อันนี้คืออะไรไม่รู้ มัน มันสูรวมแบคทีเรียใช่แน่เลย เฮ้ยพูดเหรอพูดจริง เป็นภาพที่สวยงาม โอเค เอ๊ะเดี๋ยวอันนี้กาวลาเทคปะเนี่ย อ๋อนี่ผมเคยเล่นมันเป็นไอ้นี่อ่ะเนี่ยพอเรากดใช่ไหมมันก็จะหมุนให้เออ ดังผมไม่ใช่สายลูกเงินดี เซเว่นก็มีของเล่นประมาณนั้นเมื่อกี้ นี่แหละเว้ยทางบทเจ้าเก่า อือหือทำไมมันมีแค่เสียงตึ๊บอย่างเดียว ตึ๊บอย่างเดียวเองอะ เนี่ยไงมัน โอ้จานบดเสียงไม่ดีเลยแล้วทำไมเนี่ยมีลูกข้าวโพดด้วย มันเปลี่ยนได้สิโอ้ไม่ได้เหรอ โอเคมาตะปู พี่เขาซนยิบมากดิ คนทุบคนทุบนี่โคตรทุบรัวเลยดิ เขาทุบรัวมากอันนี้อะไร อ้าว โอ้ยของเล่นเด็ก <laughs> เสียงแสบแก้วหูมาก <laughs> ฟังแล้วแสบแก้วหูมาก เอ้ย อันนี้ของโปรดเรา กดแบบเนี้ยมันธรรมดาไปต้องแบบลากเลยต้องลาก ใช้นิ้วลาก ดีดีเสียงดีมากงาน อืมมันดูทุเรศมากเลยนะ มันเปลี่ยนแทนที่เขาจะให้เปลี่ยนสีได้ไม่ได้แค่เปลี่ยนต้นอะ อ้าวเฮ้ยอันนี้เปลี่ยนอะไรอะได้อะไร เอ้ามีแค่เปลี่ยนสีเฉยๆ มีแค่สีรูปลายเปลี่ยนแค่นั้นแหละจบ เราเล่นหมดเกือบหมดทุกอันแล้วนะ เอาต่อสิ แต่นี่มันจะให้แบบตัดแบบไม่หมดได้เนี่ย ฮะ รถไปได้ไงวะ ก็จะพยายามซอยยิบ ผมจะพยายามซอยยิบเลยเอ๊ะ โป๊ะโป๊ะ โป๊ะ โอเคสนุกดีมันมือมันมือ อันนี้เราเล่นไปแล้วนี่หว่า หมดยังอะหมดแล้วเหรอ เครื่องเล่นก็ดูมีไม่ค่อยเยอะมากนะ อืมไม่เยอะมากเฮ้ยเดี๋ยวสนี่ไม่จะเล่น ฮะ คือ ไงอะ อ๋อให้เรียงสีเหรอ อืม อ๋อมันก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรออ๋อ จากอ่อนไปเข้มไป ใช่ไหม โอ้สีมันดูลายตาอยู่นะ รู้สึกค่อนข้างลายตา คือ อืมอันนี้ต้องอันนี้ก่อนแล้วก็ตามด้วยอันนี้ไหม เออจากนั้นก็เข้ม ประมาณนี้ไหม อ๋อเราเลือกผิดโป๊ะ โอ้โหเล่นอย่างนี้เลยเหรอไม่นุกนะไม่นุก สีมันลายตาเกินอันนี้ยังไม่ได้เล่นไอ้คน็อต ไข่เอาออกได้ไหม เอาเอาออกไม่ได้มันมีอะไรกันล่ะนะ อันนี้เป็นเฟือกเลยไปแล้วไม่มีอะไรจริงๆแล้ว ชอบอันนี้จริงๆจบแค่ไปให้ไปไปไป